ในสงคราม ศัตรูไม่ใช่แค่คนที่ถือดาบใส่เรา แต่บางครั้ง ศัตรูที่แท้จริงคือแรงจูงใจของคน ที่เรามองข้ามไปครับ เคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมบางคนไม่ต้องลงมือเอง แต่กลับทำให้คนอื่น จัดการศัตรูแทนได้อย่างแนบเนียน นี่แหละครับ คือศิลปะแห่งกลศึกยืมศัตรูฆ่าศัตรู กลศึกทางจิตวิทยาระดับสูงที่ทั้งขงเบ้ง โจโฉ และผู้นำในทุกยุคทุกสมัย ใช้ได้ผลเหมือนกัน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Mind Insight Podcast ทฤษฎีใจ พื้นที่ที่เราจะชวนกันดูวิธีคิดเบื้องหลังการกระทำของมนุษย์ ไม่ใช่เพื่อเข้าใจคนอื่น แต่เพื่อเข้าใจตัวเองมากขึ้น วันนี้เราจะมาคุยกันว่าทำไมกลศึกนี้ถึงทรงพลังในเชิงจิตวิทยา และเราจะเอามาใช้กับชีวิตจริง โดยไม่ต้องรบกับใครเลย ลองคิดแบบนี้นะครับ คนเราล้วนมีแรงขับภายใน บางคนอยากได้อำนาจ บางคนกลัวเสียหน้า บางคนอยากเป็นที่ยอมรับ และบางคนอยากรักษาภาพลักษณ์ บางคนขับเคลื่อนด้วยความโกรธ หรือความชังที่สะสมมานาน หากมีคนที่มองอ่านจิตใจเหล่านี้ออก เขาจะเห็นเส้นทางที่คนอื่นไม่เห็น ผู้ที่ชำนาญในการชักใยจะไม่ลงมือสู้ด้วยตัวเองบ่อยครั้ง แต่จะตั้งเงื่อนไข หรือจุดชนวนให้คนสองฝ่ายชนกันเอง เหมือนคนจัดฉาก ให้นักมวยขึ้นสังเวียน โดยเราเป็นผู้จุดไฟให้ไฟสปอตไลท์ติดเอง เหตุผลที่วิธีนี้ได้ผลมี 3 เรื่องหลักๆครับ ที่เราเข้าใจได้ในเชิงจิตวิทยา 1. อคติทางความคิด ส่วนใหญ่ เราจะตีความตามใจตัวเองมากกว่า เขาเห็นสิ่งที่อยากเห็น หรือกลัวสิ่งที่เคยกลัวมาแล้ว เช่น คนที่เคยถูกหักหลังมาก่อน จะมองคำพูดที่เป็นกลางว่าเป็นการคุกคามได้ง่าย หรือคนที่เชื่อในความเป็นธรรม จะมองการกระทำเล็กๆว่าเป็นการละเมิดใหญ่โต การรู้ว่าคนมีอคติทางความคิดแบบไหน ช่วยให้เราวางหมากได้แม่นยำมากขึ้น 2. แรงจูงใจส่วนบุคคล เมื่อผลประโยชน์ส่วนตัวชนกัน คนมักเลือกสิ่งที่คืนทุนเร็วที่สุดให้ตัวเอง ผมชอบยกตัวอย่างง่ายๆ ในที่ทำงานเช่น ถ้าพนักงานรู้สึกว่าการชนะโปรเจกต์นี้จะทำให้เขาเลื่อนตำแหน่งหรือได้โบนัส เขาจะผลักดันตัวเองอย่างเต็มที่ แม้จะต้องใช้วิธีที่รุนแรงหรือทิ่มแทงคู่ต่อสู้ก็ตาม การใช้แรงจูงใจตรงนี้ คือการออกแบบบันไดที่ตัวเขาอยากขึ้นเอง 3. การใช้ข้อมูลหรือสัญญาณที่ไม่สมบูรณ์ ข้อมูลที่ไม่ครบ หรือการส่งสัญญาณบางส่วน จะทำให้คนเติมเต็มช่องว่าง ด้วยสมมติฐานของตัวเอง เมื่อเราให้แค่เศษเสี้ยวของข้อเท็จจริง บางคนจะจินตนาการเหตุผลที่รุนแรงกว่าความจริง การย่อความจริงเป็นชิ้นเล็กๆ ก็เพียงพอที่จะทำให้คนตัดสินใจทันที โดยไม่หาข้อมูลเพิ่ม เมื่อนำทั้ง3อย่างนี้มารวมกัน ภาพใหญ่คือเราสามารถทำให้คนเห็นศัตรูที่ใหญ่กว่า จนลืมมองว่าใครเป็นคนจุดชนวนเบื้องหลัง คนจะโฟกัสไปที่ความเสี่ยงหรือความน่ากลัวที่ถูกนำเสนอ และลงมือทำลายสิ่งที่เห็นว่าเป็นอันตราย โดยไม่สงสัยตัวแผนการ ในเชิงปฏิบัติ ผู้วางแผนที่เก่งจะทำขั้นตอนเล็กๆเหล่านี้ สังเกตว่าฝ่ายต่างๆ ให้ความสำคัญกับอะไร สร้างสัญญาณที่ตรงกับค่านิยมและความกลัวนั้น และเลือกจังหวะที่ปล่อยข้อมูลให้พอดีไม่มากเกินไปจนถูกตรวจจับได้ แต่เพียงพอที่จะจุดประกายให้เกิดการตอบโต้ สมมุติในที่ทำงานครับ หัวหน้าอาจปล่อยข่าวว่า ลูกค้าคนนี้ชอบคนที่ทำงานไว ตัดสินใจได้เด็ดขาด พอข่าวแบบนี้แพร่ออกไป สมาชิกบางคนในทีมก็เริ่มรู้สึกกดดัน กลัวว่าถ้าตัวเองช้าหรือไม่เด็ดขาดพอ อาจโดนมองข้ามหรือเสียโอกาสสำคัญ แล้วจากที่เคยทำงานร่วมกัน ก็อาจเริ่มเกิดการแข่งขันกันเอง ทั้งที่จริงแล้ว คนที่ปล่อยข่าวอาจมีจุดประสงค์บางอย่างอยู่เบื้องหลังครับ ต้องระวังด้วยว่า เทคนิคนี้ไม่ได้ไร้ความเสี่ยง หากใช้ไม่รอบคอบ จะกลับมาทำลายความเชื่อใจ และสร้างปฏิกิริยาต่อต้านที่รุนแรงในระยะยาว แต่ถ้าเข้าใจกลไกพื้นฐานอย่างชัดเจน เราสามารถออกแบบสถานการณ์ที่ลดการสูญเสีย และเพิ่มโอกาสให้เป้าหมายของเราเกิดขึ้นได้โดยไม่ลงมือทำเองมากครับ สรุปสั้นๆ การยืมศัตรูฆ่าศัตรูได้ผลเพราะมันอาศัยความไม่สมบูรณ์ของการรับรู้ของมนุษย์ อคติทางความคิด แรงจูงใจส่วนบุคคล และข้อมูลไม่ครบ การมองเห็นและการจัดการ3ส่วนนี้ให้เป็นระบบคือหัวใจของกลศึกจิตวิทยา ถามตัวเองเสมอว่า เราทำไปเพื่ออะไร และใครจะได้รับผลกระทบจากการตัดสินใจนั้น ถ้าใช้ด้วยเจตนาดี มันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง แต่ถ้าใช้เพื่อเอาเปรียบ ผลลัพธ์มักกลับมาเป็นภัย การฝึกสังเกตและฟังเบื้องหลังการตัดสินใจของคนอื่น เป็นทักษะที่ฝึกได้และคุ้มค่ามากครับ ลองจินตนาการตามผมสักหน่อยนะครับ ตอนนี้คุณยืนอยู่ตรงกลางสนามรบของการตัดสินใจ ไม่ใช่แค่สนามรบด้วยดาบ แต่เป็นสนามรบที่คนคิด เห็น และตัดสินใจด้วยใจ ถ้าคุณอยากมองคนให้เห็นแรงจูงใจจริงๆ มี 3 ขั้นตอนที่ผมใช้เป็นประจำ และอยากให้คุณลองใช้ตามดูครับ 1. ฟังเชิงลึกไม่ใช่แค่พูด เวลาใครสักคนพูด เรามักได้ยินแต่คำ แต่มักไม่ค่อยได้ยินเหตุผลที่อยู่ข้างหลัง การฟังเชิงลึก คือการถามตัวเองทันทีว่าทำไมเขาถึงพูดแบบนี้ ไม่ใช่แค่ว่าเขาพูดว่าอะไร ในสามก๊ก ขงเบ้งเก่งตรงนี้มากครับ เขาไม่ได้เชื่อคำพูดตรงๆ แต่ฟังน้ำเสียง น้ำหนัก คำที่เลือก แล้วอ่านความกลัวความหวังของคน เช่น เขาอาจได้ยินคำว่ากลัวเสียหน้า แต่สิ่งที่จริงๆอยู่เบื้องหลังก็คือ กลัวถูกทิ้ง หรือกลัวเสียสถานะในกลุ่ม พอคุณฟังเชิงลึกได้ คุณจะเริ่มเห็นแรงจูงใจที่แท้จริง บางคนพูดเพื่อเรียกร้องความสนใจ บางคนพูดเพื่อเบี่ยงประเด็น บางคนพูดเพราะกลัวอนาคต การฟังให้ถึงใจไม่ใช่แค่หู จะทำให้คุณเข้าใจมากกว่าที่อีกฝ่ายตั้งใจจะบอกเสมอ 2. สังเกตรูปแบบการตัดสินใจ คนไม่ใช่เครื่องจักร เขามีพฤติกรรมซ้ำๆจากนิสัยและประสบการณ์ที่ผ่านมา สังเกตว่าเมื่อเจอสถานการณ์คล้ายๆกัน เขาตัดสินใจแบบไหนบ่อยๆ โจโฉเป็นคนที่สังเกตรูปแบบการตัดสินใจของคนรอบตัวได้เด็ดขาด เขารู้ว่าคนบางประเภทจะหนีจากความเสี่ยง ในขณะที่บางประเภทจะวิ่งเข้าหามัน เพราะอยากได้เกียรติและอำนาจ ถ้าคุณรู้ว่าคนคนนั้นเคยถูกลงโทษ หรือถูกหักหลังบ่อยๆ เขามักจะเลือกทางที่ปลอดภัยกว่าเสมอ การสังเกตรูปแบบนี้ทำให้เราทำนายพฤติกรรมได้ล่วงหน้า และเมื่อเราทำนายได้ เราจะรู้ว่าควรปล่อยสัญญาณแบบไหนไป เพื่อให้เขาตอบสนองในทางที่เราต้องการ โดยไม่ต้องบังคับเลยแม้แต่นิดเดียว 3. ถามตัวเองว่าจุดแข็งจุดอ่อนของเขาคืออะไร ทุกคนมีทั้งสองอย่างเสมอครับ จุดแข็งมักกลายเป็นทางผ่านให้เราเดินได้ ส่วนจุดอ่อนคือประตูที่เขาเผลอเปิดไว้โดยไม่รู้ตัว ตัวอย่างเช่น ถ้าเขาภูมิใจเรื่องการยอมรับในกลุ่ม คุณอาจใช้คำชมเล็กๆ ให้เขารู้สึกว่าถ้าทำแบบนี้เขาจะดูดีในสายตาคนอื่น หรือถ้าเขากลัวเสียหน้า คุณอาจตั้งสภาพแวดล้อมที่ทำให้การตัดสินใจของเขาดูเป็นการปกป้องศักดิ์ศรี ไม่ใช่แค่ทำตามคำสั่ง วิธีนี้ขงเบ้งใช้บ่อยมากครับ เขาไม่เคยบังคับใครตรงๆ แต่สร้างสถานการณ์ให้คนรู้สึก นี่คือการเลือกของฉันเอง และเพราะแบบนั้น พันธมิตรถึงยอมลงแรงช่วยเขาอย่างเต็มใจ เมื่อเรามองคนตาม3ขั้นตอนนี้ เราจะเริ่มเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น นั่นก็คือ แรงขับเคลื่อนภายในของมนุษย์ และเมื่อเข้าใจแรงขับเคลื่อนนี้ เราจะไม่ต้องต่อสู้ตรงๆ แต่แค่วางใจให้ถูกจุด กลศึกจิตวิทยาไม่ได้หมายถึงการหลอกลวงเสมอไปครับ แต่มันคือศิลปะของการจัดวางปัจจัยให้ผลลัพธ์เกิดขึ้นเอง ลองฝึกจากเรื่องเล็กๆในชีวิตประจำวันครับ เมื่อมีใครพูดอะไร ให้ถามตัวเองในใจว่าเขาพูดเพราะอะไร เวลามีคนตัดสินใจอะไร ให้ลองดูว่า เขาใช้เหตุผลแบบเดิมหรือเปล่า และเวลาคุณเจอคนที่มั่นใจในตัวเองเกินไป ให้สังเกตว่า อะไรคือสิ่งที่เขากลัวที่สุด เมื่อคุณเริ่มเห็นภาพแบบนี้ ความเข้าใจในคนจะคมขึ้นครับ คุณจะเริ่มอ่านสนามรบของจิตใจ ได้เหมือนที่ขงเบ้ง อ่านสนามรบจริงๆ และนั่นล่ะครับ คือจุดเริ่มต้นของการเป็นผู้นำที่มองลึกกว่าผู้อื่น การอ่านใจคนไม่ใช่พรสวรรค์ครับ แต่เป็นทักษะที่เราฝึกฝนได้ ฝึกฟัง ฝึกสังเกต และฝึกถามตัวเองซ้ำๆว่าคนเราตัดสินใจเพราะอะไร จำไว้เสมอครับ ใช้ความเข้าใจนี้เพื่อสร้างสมดุลไม่ใช่เอาเปรียบ เพราะสุดท้าย ผู้ที่เข้าใจใจคนได้ดีที่สุด ไม่ใช่คนที่ควบคุมคนอื่นได้ แต่คือคนที่ควบคุมใจตัวเองได้ก่อน ตอนนี้เรามาถึงส่วนที่ปฏิบัติได้จริง เทคนิคสั้นๆ ที่ผมใช้บ่อยทั้งใช้ในงานและชีวิตประจำวัน ผมขอแบ่งเทคนิคเป็นข้อๆ พร้อมยกตัวอย่างจากสามก๊กให้เห็นภาพ เพราะการเชื่อมประวัติศาสตร์กับจิตวิทยา จะช่วยให้เราเข้าใจและจำได้ง่ายขึ้นครับ 1. สร้างแรงเงาของผลประโยชน์ หลักคิดง่ายๆ คือพูดให้อีกฝ่ายเห็นว่าการเดินทางนี้มีผลที่เขาต้องการ ถ้าคุณทำให้โอกาสนั้นชัดพอ เขาจะเป็นฝ่ายผลักดันตัวเอง เหมือนขงเบ้งที่ทำให้พันธมิตรรู้สึกว่า นี่คือเวทีที่แสดงให้เห็นความกล้าหาญ เช่น ในที่ประชุมงาน คุณอาจพูดว่า ถ้าชุดนี้สำเร็จ ลูกค้าจะเห็นว่าใครคือคนที่ทำได้จริง ประโยคสั้นๆแบบนี้จะกระตุ้นความทะเยอทะยาน และทำให้เขาอยากลงมือเองโดยไม่ต้องบังคับครับ 2. จุดชนวนความกลัวแบบเฉลี่ย ไม่ต้องทำให้คนกลัวจนสลบ แต่พอให้เขารู้สึกไม่สบายใจ พอจะลงมือทำอะไรบางอย่าง เช่น ปล่อยข้อมูลบางส่วนที่บอกถึงความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้ โจโฉเคยใช้วิธีนี้บ่อยครับ เขาปล่อยข่าวให้ฝ่ายตรงข้ามวิตก แต่ก็ไม่ถึงขั้นแตกตื่น เพราะสิ่งที่เขาต้องการไม่ใช่ความโกลาหล แต่คือการเร่งให้ศัตรูตัดสินใจเร็วเกินไป จุดชนวนที่ดีจึงไม่ใช่การข่มขู่ แต่คือการกระตุ้นให้คนรู้สึกว่าถ้าไม่ทำอะไรตอนนี้จะพลาดโอกาสใหญ่ 3. ใช้คนกลาง คนเรามักฟังคนที่ไว้ใจมากกว่าฟังคนที่มีผลประโยชน์ร่วมกันกับเรา ถ้าอยากให้ความคิดของคุณเกิดผล ลองให้คนกลางที่เขาเคารพเป็นผู้ส่งสารแทนครับ ขงเบ้งใช้เทคนิคนี้หลายครั้ง เช่น ตอนเจรจากับซุนกวน เขาไม่ได้พูดตรงๆ แต่ให้คนที่ซุนกวนเคารพเป็นผู้พูดแทน เพราะเสียงจากคนที่เขาเชื่อใจจะมีน้ำหนักมากกว่าคำพูดจากปากเราเสมอ 4. ใช้ความไม่แน่นอนเป็นเครื่องมือ ข้อมูลที่ไม่ครบทำให้คนเติมเต็มช่องว่างตามอคติของตัวเอง นี่คือช่องว่างที่คนวางแผนเก่งจะใช้เป็นพื้นที่ควบคุมทิศทางความคิด ถ้าคุณอยากให้ใครเชื่อหรือคาดเดาในทางใด ให้ปล่อยข้อมูลเท่าที่จำเป็น ไม่เปิดหมด แต่พอให้เขาได้คิดต่อเอง ยิ่งถ้าเขามีอคติอยู่แล้ว เขาจะเติมเต็มช่องว่างนั้นด้วยสิ่งที่คุณอยากให้คิด 5. ทำให้การตัดสินใจดูเหมือนเป็นของเขาเอง คนเกลียดการถูกบังคับ แต่รักการรู้สึกว่านี่คือการเลือกของฉัน ขงเบ้งเข้าใจเรื่องนี้ดีสุดครับ เขาไม่สั่งใครโดยตรง แต่สร้างสถานการณ์ให้คนรู้สึกว่าการตัดสินใจนั้นมาจากใจตัวเอง เช่น เขาเสนอแผนรบให้แม่ทัพเลือกเอง ทั้งที่รู้อยู่แล้วว่า ทางเลือกที่ดูปลอดภัยจะพาไปสู่สิ่งที่เขาต้องการ เพราะเมื่อคนรู้สึกว่าเขาเลือกเอง เขาจะยอมรับผลลัพธ์ได้มากกว่า และทำด้วยความเต็มใจ ตัวอย่างในชีวิตจริง สมมุติคุณอยากให้สองทีมแข่งขันกัน เพื่อหาแนวคิดใหม่ แทนที่จะสั่งตรงๆ คุณสามารถพูดว่าเราต้องการไอเดียที่ลดเวลาได้ 30% แล้วให้รางวัลที่ทั้งสองทีมอยากได้ ผลคือพวกเขาจะลงแรงเอง แข่งขันกันเอง และคุณไม่ต้องใช้คำสั่งเลย ข้อควรระวังที่สำคัญ เทคนิคเหล่านี้มีพลังสูงครับ ถ้าใช้ผิดจุดจะทำลายความเชื่อใจอย่างรุนแรง โดยเฉพาะการใช้คนกลางหรือข้อมูลไม่ครบ ถ้าคนจับได้ความสัมพันธ์จะพังง่ายมากครับ ในสามก๊กเราเห็นตัวอย่างแบบนี้หลายครั้ง เช่น การหักหลังระหว่างพันธมิตร ครั้งหนึ่ง ที่ความเชื่อใจพังลง มักไม่มีวันกลับมาเท่าเดิม ดังนั้นก่อนใช้ทุกเทคนิคให้ถามตัวเอง 3 ข้อ มันยุติธรรมหรือไม่ ใครจะได้รับผลกระทบ และเราพร้อมรับผลลัพธ์จากสิ่งที่ทำลงไปไหม การฝึกปฏิบัติเริ่มจากเรื่องเล็กๆในชีวิตประจำวันครับ ลองฝึกพูดให้คนเห็นประโยชน์ของสิ่งที่คุณเสนอ ฝึกสังเกตว่าการให้ข้อมูลบางส่วนทำให้คนตอบสนองต่างกันไหม และฝึกสร้างสถานการณ์ให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนตัดสินใจเอง เมื่อทำบ่อยๆ คุณจะเริ่มเห็นผลชัด คุณจะเข้าใจจังหวะของใจคน และรู้ว่าเมื่อไหร่ควรพูด เมื่อไหร่ควรนิ่ง ซึ่งเป็นแก่นแท้ของจิตวิทยาการชักใยในทางสร้างสรรค์ เทคนิคทั้ง 5 นี้ไม่ใช่สูตรลับของการหลอกลวงครับ แต่มันคือศิลปะของการมองเห็นแรงขับเคลื่อนของมนุษย์ และวางแผนให้สอดคล้องกับมัน ใช้ให้ถูก มันจะสร้างผลลัพธ์ระยะยาวโดยไม่ต้องบังคับใครครับ แต่ถ้าเราใช้ผิด มันจะกลายเป็นดาบที่ย้อนมาทำร้ายคุณเอง ถ้าเราใช้เทคนิคทางจิตวิทยาเหล่านี้ โดยไม่คิดให้รอบด้าน มันจะกลายเป็นดาบสองคมครับ ในสามก๊กเองก็มีหลายตัวอย่างที่คนเก่งใช้กลศึกชั้นยอด แต่สุดท้ายกลับแพ้เพราะติดกับดักทางใจของตัวเอง ทีนี้ผมจะชวนคุณมาดูกับดัก3อย่างที่มักเกิดขึ้นเสมอ เมื่อเราพยายามควบคุมคนอื่นมากเกินไป และลืมควบคุมตัวเอง 1. ศีลธรรมและความเชื่อใจ นี่คือกับดักแรกและอันตรายที่สุด เพราะต่อให้คุณชนะเกมจิตวิทยา แต่ถ้าคนรอบตัวรู้ว่าถูกชักใย ความเชื่อใจจะหายไปทันทีครับ ความสัมพันธ์ที่เคยแน่นแฟ้น ก็อาจพังลงในพริบตาเช่นกัน ขงเบ้งเคยเตือนเล่าปี่ไว้หลายครั้งว่า การชนะใจคนสำคัญกว่าการชนะศึก แต่หลายคนลืมข้อนี้ไป คิดว่าแค่ผลลัพธ์ชนะก็พอ ในระยะสั้นอาจจะใช่ครับ แต่ในระยะยาวความไว้วางใจที่หายไป คือความเสียหายที่ใหญ่ที่สุด ลองคิดดูนะครับ ถ้าในที่ทำงาน คนเริ่มไม่เชื่อใจคุณ ต่อให้คุณเก่งแค่ไหน ผลงานมันก็จะไม่เดิน เพราะไม่มีใครอยากร่วมมือกับคนที่รู้สึกว่าเขาใช้เราเป็นเครื่องมือ ดังนั้นก่อนที่จะใช้เทคนิคใดๆ ต้องถามตัวเองก่อนว่าสิ่งที่ทำมันยุติธรรมหรือเปล่า และเรากำลังชักใยคนหรือสร้างความร่วมมือกันแน่ 2. ผลข้างเคียงที่ไม่คาดคิด ในทุกกลศึกย่อมมีความเสี่ยงเสมอ เพราะเมื่อคุณปล่อยให้คนสองฝ่ายชนกัน คุณไม่ได้ควบคุมอารมณ์ของพวกเขาได้ทั้งหมด สิ่งที่ตั้งใจให้เป็นแค่แรงกระตุ้น อาจกลายเป็นความขัดแย้งรุนแรง จนคุณเองต้องเข้าไปดับไฟ เหมือนตอนที่โจโฉใช้ข่าวลือและความกลัวควบคุมขุนศึกในกองทัพ มันได้ผลในระยะสั้น แต่ในระยะยาวกลับทำให้คนในกองทัพหวาดระแวงกันเองครับ จนทำให้สูญเสียความเป็นหนึ่งเดียวกันไป ในองค์กรหรือครอบครัวก็เช่นกันครับ แรงกดดันเล็กๆ อาจผลักดันผลงานได้ แต่ถ้าขาดการดูแลใจคน มันจะสะสมเป็นความบาดหมาง และเมื่อถึงจุดๆหนึ่ง มันจะระเบิดในแบบที่เราไม่อยากเห็นครับ ดังนั้นทุกครั้งที่คุณวางแผน อย่ามองแค่ผลลัพธ์เฉพาะหน้า ต้องคิดต่อว่าผลข้างเคียงที่ตามมาคืออะไร ถ้ามันกระทบความสัมพันธ์ หรือศีลธรรมมากเกินไป แผนนั้นอาจไม่คุ้มค่าที่จะเสี่ยงเลยครับ 3. การพึ่งพาคนอื่นเกินไป กับดักสุดท้ายที่ละเอียดอ่อนมาก คือเมื่อเราชินกับการให้คนอื่นทำแทน เราจะค่อยๆสูญเสียความสามารถในการลงมือด้วยตัวเอง ในสามก๊กมีตัวอย่างชัดเจนมากครับ หลายขุนพลที่เคยพึ่งกลยุทธ์ของผู้นำเก่งๆ อย่างขงเบ้งหรือโจโฉ จนเมื่อวันหนึ่งไม่มีคนเหล่านั้นอยู่ เขาก็ไม่รู้จะตัดสินใจอย่างไร เพราะความมั่นใจของเขาไม่ได้อยู่ในตัวเองแล้ว แต่อยู่ในแผนของอื่นครับ นี่คืออันตรายที่เงียบและลึก เพราะมันทำให้เราคิดว่า ต้องมีใครสักคนคอยจัดฉากให้ตลอดเวลา แต่ในความเป็นจริง ผู้นำที่แท้จริงต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ควรควบคุม และเมื่อไหร่ควรปล่อย การฝึกตัดสินใจด้วยตัวเองแม้จะผิดพลาดบ้าง คือการสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจ ให้เราไม่ต้องพึ่งพาเทคนิคตลอดเวลา เพราะสุดท้ายกลศึกจิตวิทยาก็เป็นเพียงแค่เครื่องมือ แต่สิ่งที่ขับเคลื่อนเครื่องมือนั้นคือตัวเราเอง ทีนี้ก่อนจะตั้งแผนใดๆ ให้ถามตัวเอง 3 คำง่ายๆครับ 1. มันยุติธรรมหรือไม่ 2. ผลระยะยาวคืออะไร และ 3. เรายอมรับคำเสี่ยงนี้ได้ไหม ถ้าคุณตอบได้ครบทั้ง 3 ข้อ แสดงว่าคุณไม่ได้ใช้จิตวิทยาเพื่อควบคุมคนอื่น แต่ใช้มันเพื่อเข้าใจตัวเองและสถานการณ์อย่างรอบด้าน นี่แหละครับ คือความแตกต่างระหว่างนักชักใยกับผู้นำที่แท้จริง เพราะนักชักใยจะมองแต่ผลของวันนี้ แต่ผู้นำจะมองเห็นผลลัพธ์ที่ยั่งยืนในวันข้างหน้า จำไว้นะครับ การเข้าใจจิตใจคนคือพลัง แต่การใช้พลังนั้นอย่างมีสติคือปัญญา และผู้นำที่ฉลาด ไม่ใช่คนที่ชนะทุกครั้ง แต่คือคนที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะหยุด สุดท้ายนี้เรามาลองดูรอบตัวกันนะครับ ว่ากลศึกจิตวิทยาแบบยืมศัตรูฆ่าศัตรู มันไม่ได้อยู่แค่ในตำราสามก๊กหรือในสนามรบโบราณ แต่มันอยู่ในชีวิตประจำวันของเราทุกคน เพียงแต่รูปแบบมันเปลี่ยนจากการวางหมากทางการทหาร มาเป็นการจัดการทางอารมณ์และผลประโยชน์เท่านั้นเอง ในที่ทำงาน หัวหน้าหลายคนตั้งโจทย์ให้2ทีมแข่งกัน เพื่อดูว่าใครได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า ฟังดูเหมือนเป็นกลยุทธ์สร้างแรงผลักดัน แต่ถ้าทำบ่อยเกินไป มันจะกลายเป็นวัฒนธรรมที่เป็นพิษ เพราะคนจะเริ่มมองกันเป็นคู่แข่ง ไม่ใช่เพื่อนร่วมทีม เมื่อทุกคนโฟกัสที่การชนะกันมากกว่าการสร้างผลงานรวม องค์กรก็จะค่อยๆแตกแยกโดยที่ไม่มีใครรู้ตัวครับ นี่คือกลศึกในรูปแบบใหม่ที่ไม่ต้องมีสงครามจริง แต่ผลลัพธ์กลับเหมือนในสนามรบ มีผู้แพ้โดยไม่รู้ตัว ในสามก๊กก็มีเหตุการณ์คล้ายกัน โจโฉเคยใช้การแข่งขันภายในกองทัพเพื่อคัดเลือกแม่ทัพที่ดีที่สุด เขาได้คนเก่งก็จริง แต่ก็สร้างความระแวงในหมู่ขุนศึก รอยร้าวเล็กๆนี้ กลายเป็นบาดแผลใหญ่ที่ทำให้เขาเสียความเชื่อใจจากคนรอบตัว ในโลกการเมือง เทคนิคนี้เห็นได้ชัดเจนมากครับ บางครั้งแค่การปล่อยข่าวเพียงครึ่งเดียว เผยข้อมูลบางส่วน ก็เพียงพอที่จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามหันมาโจมตีกันเอง แทนที่จะร่วมมือแก้ปัญหาใหญ่ที่อยู่ตรงหน้า คนที่ปล่อยข้อมูลไม่ครบ อาจไม่ได้โกหก แต่เขาเลือกสิ่งที่จะให้เห็น และเพราะมนุษย์เรามักเติมช่องว่างด้วยจินตนาการของตัวเอง สิ่งที่ตามมาก็คือ ความขัดแย้งที่ไม่มีวันจบ นี่แหละครับ คือศิลปะแห่งการยืมศัตรูฆ่าศัตรูในยุคข่าวสาร ไม่ต้องใช้ทัพ ไม่ต้องใช้อาวุธ แค่ใช้ข้อมูลและอารมณ์คนก็สร้างสงครามได้แล้วครับ ในชีวิตส่วนตัว บางครั้งเราก็ใช้เทคนิคนี้โดยไม่รู้ตัวครับ เช่น เวลาคุณพูดกับเพื่อนหรือคนใกล้ตัวว่า ถ้าเธอไม่ทำแบบนี้ เดี๋ยวเขาจะมองว่าเธอไม่ใส่ใจนะ ฟังดูเหมือนคำเตือน แต่จริงๆแล้ว มันคือการใช้ความกลัวเสียหน้า เพื่อผลักให้คนคนนั้นทำสิ่งที่เราต้องการ หรือประโยคที่ว่า เขาทำได้ ทำไมเธอจะทำไม่ได้ ในทางจิตวิทยา มันคือการใช้แรงกดดันทางสังคม ให้คนรู้สึกว่าต้องพิสูจน์ตัวเอง เพื่อรักษาภาพลักษณ์ ในยุคโซเชียลมีเดีย สนามรบใหม่อยู่บนหน้าจอของเราทุกคน แค่มีคนปล่อยโพสต์ หรือคอมเมนต์ที่ตั้งใจจะโยนประเด็น ก็สามารถทำให้ผู้คนในโลกออนไลน์ฆ่ากันเองโดยคำพูดได้แล้วครับ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังไม่ต้องพูดอะไรเลย แค่โยนข้อมูลบางส่วน แล้วปล่อยให้คนอื่นตีความ นี่คือกลศึกจิตวิทยาในยุคดิจิทัลเต็มรูปแบบ ศัตรูในวันนี้อาจไม่ใช่คนอื่น อาจเป็นแค่อารมณ์ความโกรธและอคติในใจเรานั่นเองครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือกลศึกเหล่านี้ไม่เคยหายไปจากโลก มันแค่เปลี่ยนเครื่องมือจากหอกและดาบมาเป็นข้อมูลและอารมณ์ และสิ่งที่น่ากลัวกว่าการรบคือเราไม่รู้ตัวว่าเรากำลังตกอยู่ในแผนของใคร ขงเบ้งเคยพูดไว้ว่า ถ้าเรารู้ทันใจตัวเอง เราก็จะไม่ถูกคนอื่นหลอกใช้ได้ง่าย คำนี้ยังใช้ได้จนถึงทุกวันนี้ครับ เพราะไม่ว่าจะยุคไหน ผู้ที่เข้าใจแรงจูงใจของตัวเอง ย่อมไม่ตกเป็นเครื่องมือของใครง่ายๆ ดังนั้น ถ้าเรามองเห็นรูปแบบเหล่านี้ในชีวิตประจำวัน อย่าเพิ่งรีบตัดสินใครว่าเจตนาไม่ดี แต่ให้ใช้มันเป็นโอกาสสังเกตใจตัวเองว่า เรากำลังถูกผลักด้วยแรงจูงใจแบบไหน ความกลัว ความอยาก หรือความต้องการยอมรับ ถ้าเรารู้ทันสิ่งเหล่านี้ เราจะอยู่เหนือเกมจิตวิทยาได้ และใช้มันอย่างมีสติ เพื่อสร้างความเข้าใจ ไม่ใช่ความแตกแยก จำไว้นะครับ สนามรบที่แท้จริงไม่ได้อยู่ข้างนอก แต่อยู่ในใจของเรานั่นเอง สรุปสั้นๆนะครับ กลศึกยืมศัตรูฆ่าศัตรูทำงานได้ เพราะมันอาศัยความเข้าใจในแรงจูงใจและอคติของคน มนุษย์ทุกคนมีสิ่งที่ตัวเองกลัว สิ่งที่อยากได้ และสิ่งที่อยากจะพิสูจน์ ถ้าใครเข้าใจแรงขับเหล่านี้ได้ก่อน เราจะอ่านเกมขาดก่อนเสมอ แต่ถ้าคุณอยากใช้เทคนิคนี้ในชีวิตจริง ให้เริ่มจากการมองคน ไม่ใช่การมองสถานการณ์ ลองฟังให้ลึก ไม่ใช่แค่สิ่งที่เขาพูด แต่ฟังให้ถึงสิ่งที่อยู่เบื้องหลังคำพูดนั้น ถามตัวเองเสมอว่า สิ่งที่เราทำยุติธรรมหรือเปล่า ผลระยะยาวจะส่งผลอย่างไรต่อความสัมพันธ์ และเรารับผลที่ตามมาได้ไหม ถ้าเราตอบคำถามเหล่านี้ได้ เราจะไม่ตกเป็นนักชักใยแต่จะกลายเป็นผู้นำที่ใช้จิตวิทยาเพื่อสร้างสมดุลระหว่างคนกับเป้าหมาย เพราะสุดท้ายแล้ว เทคนิคนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อหลอกใคร แต่มันคือศิลปะของการประสานแรงใจ ให้ทุกฝ่ายเดินไปในทิศทางเดียวกันครับ อย่าใช้มันเพื่อเอาเปรียบ แต่ให้ใช้มันเพื่อเจรจา ประสาน และเข้าใจ ขอบคุณที่ฟังจนจบครับ ถ้าคุณชอบตอนนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Mind Insight Podcast กดไลค์แล้วฝากคอมเมนต์เล่าประสบการณ์ของคุณไว้หน่อยนะครับ คุณเคยรู้สึกไหมว่า บางครั้งเราอาจกำลังถูกใครชักใยโดยไม่รู้ตัว หรือในบางช่วงชีวิต คุณเองก็เคยใช้กลศึกนี้กับใครบางคนโดยไม่ตั้งใจเหมือนกัน ลองเล่าให้ฟังหน่อยนะครับ ว่าผลลัพธ์มันออกมาแบบไหน ตอนหน้าเราจะพูดถึงลกซุน ยอดแม่ทัพที่ชนะสงครามโดยไม่ต้องเปลืองแรง ชายผู้ใช้จิตวิทยาแห่งความนิ่ง เอาชนะคนที่เหนือกว่าในทุกด้าน และทำให้โจโฉกับเล่าปี่ต่างต้องยอมรับว่านี่คือคนที่มองเกมได้ไกลที่สุดในยุคสามก๊ก อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดตอนต่อไป และพบกันในตอนหน้า Mind Insight Podcast ทฤษฎีใจ